ก็สวัสดีครับพี่ๆนะครับ พามาตกปลากดนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับ รอติดตามชมกันนะครับ หมายแรกครับ ลองดูครับ จะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้ครับ ถ้าไม่มีก็ย้ายหมายครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ แต้มแรกครับผม ปลากดนะครับ แต้มแรกครับมันๆครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ เก็บปลาครับ ต้องผิดคิวครับ เอาใหม่เอาใหม่ แต้มสองมาครับ นี่ครับ แต้มสองมาแล้วครับ มานะครับแต้มสองครับ เราเก็บปลาครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ มาไม้ใหม่ครับหนึ่งแต้มครับ ปรากฏครับ ไม้เก่าไม่มีครับตัวครับ มาลองไม้ใหม่ครับตัวไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ เก็บปลาครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งครับ ปลากดครับ ตัวใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ย ครับ เปลี่ยนไม้ครับ ตัวใหญ่ครับนี่ครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับมันมาครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับเก็บปลาครับ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ครับ มานครับ เดี๋ยวรอลุ้นดูครับ จะมีปลากินหรือเปล่าถ้าไม่มีก็กลับบ้านครับ เก็บปลาครับ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวอดแต้มสุดท้ายครับเราจะกลับบ้านครับ ขอเก็บปลาครับ เดี๋ยวมาดูแต้มรวมครับ ครับผม ก็ นั่งรออยู่นานครับ ปลาก็ไม่ค่อยกินนะครับ ก็สรุปแต้มนะครับ ประมาณนี้ครับ กะว่าจะกลับบ้านครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม